อำเภอศรีมหาโพธิได้รับคัดเลือกยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นโดยคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัดปราจีนบุรีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 2565 และ 2566 ต่อเนื่องมาเป็นเวลา 3 ปี ความมุ่งมั่นและเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของชาวอำเภอศรีมหาโพธิภายใต้การนำของนายอำเภอศรีมหาโพธิในช่วงระยะเวลาของการขับเคลื่อนแผนคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 ส่งต่อภารกิจอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอของผู้ดำรงตำแหน่งนายอำเภอศรีมหาโพธิ
อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี พวกเราข้าราชการ บุคลากร และเจ้าหน้าที่ ตลอดจนประชาชนทุกภาคส่วน มีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะส่งเสริมและพัฒนาอำเภอให้เป็นอำเภอคุณธรรม โดยมีคุณธรรมเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ คือ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและพอเพียง ดำรงไว้ด้วยความมีวินัย ให้บริการประชาชนอย่างเสมอภาค เท่าเทียม และมีประสิทธิภาพ ไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์ และความดีที่อยากทำ ในการแสดงออกซึ่งความเคารพสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ยึดถือหลักความกตัญญู ซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรม มุ่งมั่นเป็นอำเภอโปร่งใส ใส่ใจการเปิดเผยข้อมูล มีจิตสาธารณะ พร้อมให้ความช่วยเหลือสังคม ทั้งนี้เราทุกคนจะถือปฏิบัติเป็นกติกาของอำเภอ เพื่อให้คุณธรรมนำการพัฒนา เกิดเป็นสังคมคุณธรรม มีคุณธรรม มีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ มีความสมานฉันท์ ยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม ไปใช้ในการดำรงชีวิต ภายใต้ดัชนีคุณธรรม 5 ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู เพื่อทำให้ปัญหาหมดไป สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป
อำเภอศรีมหาโพธิประกาศเจตนารมณ์ปัญหาที่อยากจะแก้ ความดีที่อยากจะทำ มุ่งมั่นลดอาชญากรรม และยาเสพติดให้เป็นศูนย์ ส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็งในชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาเครือข่ายบริการสุขภาพของชุมชน ช่วยเหลือผู้เปราะบาง และการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น และกลุ่มชาติพันธุ์ สู่เมืองที่มีความพร้อม ด้านการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ธุรกิจ อุตสาหกรรม โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน และทุกภาคส่วนอย่างพร้อมเพรียงและยั่งยืน อำเภอศรีมหาโพธิยืนหยัดมั่นคงในการขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรม ชุมชนคุณธรรม 76 ชุมชน และองค์กรคุณธรรมทุกภาคส่วนองคาพยพ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความสุขแก่ประชาชนอย่างยั่งยืน